สวัสดีค่ะแนนอินเตอร์ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อยู่กับลูกนี่กำลังไล่จับโอ้ย เหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณบ้านก็จะมีเป็นสวนนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังเป็นแบบนี้กำลังสวยงามเลยค่ะวันนี้แดดออกสวยงามมากเลย ก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกนะคะ เนี่ยขวบหนึ่งคนมาก ไล่จับทั้งวันค่ะ คือมีหลายคนถามว่าถ้าเกิดมีลูกเล็กทำธุรกิจได้ไหมแนนทำธุรกิจกับเจอเนสค่ะ แล้วก็ดูแลลูกด้วย ดูแลครอบครัวค่ะ ปกติแล้วทำธุรกิจไปด้วยค่ะอยากบอกเพื่อนๆ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆที่มีลูกเล็กอยากทำธุรกิจนะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ ดูแนนสิคะแนนก็ทำได้ค่ะ คือใช้เวลาว่างที่เราเอ่อว่างอะค่ะจากลูกหลับหรือว่าลูกไม่ซนอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาทำเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนะคะ คุณก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอาชีพไหนๆคะมีลูกมาก มีลูกน้อย มีกี่คน มีสามีลูกเต็มบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้ค่ะ ถ้าเกิดตัวเราเองเอ่อเปิดใจให้ตัวเราเอง แล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ก็ทุกๆอาชีพทุกๆเอ่อ สถานะนะคะ ก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ค่ะ เจอเนสก็ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ คือแนนก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองเข้ามา เอ่อเรียนรู้ธุรกิจเข้ามาเปิดใจค่ะว่าเราอยากทำธุรกิจเนาะแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วย อยากเป็นแม่บ้าน หรือว่าอยากเป็นนักธุรกิจทำได้ทั้งสองอย่างค่ะ คือ อยากเป็นแม่บ้านด้วยแล้วก็เป็นนักธุรกิจได้ด้วยค่ะ ก็คือเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองเนาะก็ลอง add มาคุยกันนะคะ แล้วแนนจะบอกค่ะว่าทำไงลอง add มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ